วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎร คนที่สองท่าน สุภชัยโพสุ ท่านไพจิตรศรีวรขาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ชาญชัยพงษ์พันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีในวันนี้ ขณะนี้ท่านประธานในพิธี ได้นำเครื่องบูชาองค์พระธาตุพนม มายังบริเวณ พิธีและนำเครื่องบูชาวางบนแท่นบูชา จากนั้นท่านประธานในพิธีก็จะไปยังเต็นท์ พิธีสงฆ์ ต่อไปนะครับ จากนั้นท่านประธานในพิธีพร้อมคณะก็จะเข้าสู่เต็นท์พิธีสงฆ์ ในลำดับต่อไปครับ สำหรับรายนามพระสงฆ์พิธีรำบูชาพระธาตุพนม หนึ่งพระเทพวรมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมสองพระศรีวิสุทธิเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมสามพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมสี่พระมหาวิเชียรวชิระเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมห้าพระมหาเสรีพุทธิวังโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม หก พระครูพนมปรีชากรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ็ดพระครูสุธรรมเจติยาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมแปดพระครูใบดีกาจตุพลทินวโร และเก้าพระมหาอนุพงศ์วณิธิเมธี ลำดับต่อจากนี้ไป ขออนุญาตเชิญท่านศาสนพิธีกรท่านอาจารย์หมงอภัยโส จะได้ นำ สมาทานศีลและไหว้พระในลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตเปิดทางด้วยนะครับสื่อมวลชนนะครับ ขออนุญาตเปิดทางให้กับนางรำทั้งหกชุดนะครับทั้งด้านทิศเหนือและทิศใต้ด้วยนะครับ ขณะนี้ ชุดรำตำนานพระธาตุพนมได้ รำเข้ามาในบริเวณนี้แล้วนะครับ ชุดที่สอง ชุดฟ้อนสีโคตรบูรณ์นะครับ ชุดที่สองนะครับ ที่เดินเข้ามาสู่บริเวณนี้นะครับคือชุดฟ้อนหางนกยูง นะครับโดยอำเภอเมืองนครพนมและอำเภอนาทมนะครับ ชุดสีเขียวนี้นะครับ ขอขอเปิดทางด้วยนะครับขอสื่อมวลชนนะครับ ทางด้านทิศเหนือนะครับ ขณะนี้ขบวนทั้งหก ชุดนะครับ ชุดฟ้อนรำทั้งหกชุดจะได้เข้ามาบริเวณลานหน้าวัดพระธาตุพนมก่อนนะครับ จากนั้นจะได้เริ่มพิธีทางสงฆ์ต่อไปนะครับ เป็นการฟ้อนรำที่สวยสดงดงามนะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเดชอำนาจบารมีขององค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงของพี่น้องชาวอีสานและของคนไทยทั้งชาติ และพี่น้องชาวสปปลาวในวันนี้ได้รับเกียรติ จากท่านสุริยวงศ์ศรีวรวงศ์รองเจ้าเมืองชัยบุรีแขวงสวรรณเขตพร้อมคณะได้มาร่วมในพิธีด้วยครับ ตามมาด้วยชุดที่สามนะครับ เป็นชุดสีโคตรบูรณ์ จากอำเภอปาปากและอำเภอศรีสงคราม สวยเด่นสง่างามมากนะครับขณะนี้สื่อมวลชน ได้บันทึกภาพวิดีโอและบันทึกความสวยและก็บันทึกความงดงามขององค์พระธาตุพนม ในวันนี้ ขออนุญาตท่านสื่อมวลชนต่างๆนะครับได้เบิกทางให้กับ ชุดนางรำศรีโคตรบูรณ์ ซึ่งเป็นอาณาจักรอันเก่าแก่เป็นสถานที่ตั้งของจังหวัดนครพนม ในวันนี้ ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธี และท่าน สุภชัยโพสุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ท่านดรไพจิตร ศรีวรหาร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม ท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ทุก ส่วนราชการในจังหวัดนครพนม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในวันนี้ ต้องขอขอบคุณ ที่ว่าการอำเภอท่าพนม นะครับขอขอบคุณเทศบาลอำเภอท่าพนม ที่เอื้อต่อสถานที่